ตรงนี้ไม่เห็นสวยเลยมันจะวางอะไรเนี่ยวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ดีกว่า โอ้ไม่ นี่ศิลปะ เยี่ยมใช้พื้นที่อย่างประโยชน์ แล้วก็ตอนนี้มันก็น่าจะเป็นทอนละมั้งผมว่าผมจะมาวางทอนไว้เพราะผู้ช่วยวางเปลืองเปลืองเขามันประหยัดทรัพยากรเลยตรงนี้อีมันต้องแบบนี้ เขาเรียกว่าใช้อย่างคุ้มค่านี่ก็ประหยัดพื้นที่เยอะเลย
ไม่ขอ เออ เออ อืม
ขุดด้วย
ไม่ขอไป
ไปไหนไปเก็บปากทางนู้นไป
ดูหน่อยไม่ขอไปเสิร์ฟความได้ขอไป ทำพ่อเงินนะ
เออทำผมก็ดีเหมือนกันผมคุณแล้วคุณล้างมาก
นัดช้างไว้ ไปนัดช้างไว้พอดี พอดีอุ้มวางนี่ยาวนะ
ผู้ช่วยใครก็ได้ช่วยส่งผู้ช่วยไปสักคนหนึ่งได้ไหม คือคนดูเนี่ยช่วยไปเก็บปลาของดีช่วยเก็บปลาดีปลามัน alien species เกินไปแล้ว เอเลี่ยนมันเยอะเกินไปแล้วเขามันปล่อยปลาวะ ไม่ช่วยคนปล่อยปลาเอเลี่ยนแถวไหนวะน่ะ
ไม่ได้ไป ก็แค่
alien species
ไม่ได้ไป
ว้าวมันจะเผลอจับปลา ต่างประเทศมาแล้วก็ปล่อยลงทะเลไปแล้ว
ไม่ได้ไป อ๋อไอ้พวกนั้นมันขาด
ปลามันปรับตัว โอ้
มันฆ่ากันเอง
ปลาที่ตายโดนปรับตัวหมดแล้ว โอ้ไม่นะผมจะโดนปรับตัวหรือเปล่า
อืมอืม โดนเลย
อืม
นู่นนี่ไปทำพ่อมานะ
ว่า alien species มันปรับตัวในทะเลนี่นั่นแล้ว
นี่ทำพ่อมานะมาดูด้วย
นี่ทุกคน
มาดูด้วยนะ
กินมันก็ลามันซะ
เดี๋ยวมา
อะไรอะ ว่าผมต้องมี
นี่ไปตัดผม ไม่มา
ผมไม่มากหรือผมมาก ผมว่าคุณคุณบอกท่านตัดผมเล็กนิดหน่อยไป ตัดให้เหลือนิดหน่อยหรือว่าตัดเหลือนิดมาก
ไม่ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
คุณเอาทรงไหนบอกมา
ไม่เอาใช่ไหม
เมื่อกี้คุณคุณคุณบอกว่าคุณบอกบอกเอาทรงไหนนะ
ไม่ไม่ได้บอกนะ
คุณบอกให้ท่านตัดทรงคุณให้บอก คุยคุณบอกให้ท่านเออเออเออช่างมันเถอะนะ ก็อย่าบอกฉันว่าตัดนิดนึงนะเดี๋ยวฉันตัดถวดหัวเลย
ไม่ เออ
โอ้ยครับมันตัดตูดผม
ไม่ให้ช้างตัดนิดเดียว
เออปลามันลังบุรีผม
ตัดไม่มา ตัดไม่มา
ตัดไม่มาก
อ่าดูแล้วส่งไหมช้างตัดให้ล่อไหมมีล่อไหมส่งนี่
จับปลาอยู่
มาดู แม่ โถ่ยช้าช้าเลย ไหน
เฮ้ยคุณก็ไปต้องจัดปลาไหมนะปลามันเยอะ
พอ พอ พอ
ไม่รู้ปลามันถูดิบเกิดเต็มบ้านแล้วเนี่ยจะสวยไหมเนี่ย นะสภาพคุณอ่ะ เอ้ยก็ดีเหมือนกันนะทรงผมคุณอ่ะ มันก็ดีอยู่นี่
เออ
เออ
หล่อแท้วะ
เออ เออหล่อเลยขึ้นเยอะเลยอ่ะเออมันก็ ดูได้ง่ายขึ้น
แบงรอแบงรอดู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 
เออใครมันแปลงร่างวะเนี่ยคุณไม่ใช่เป็นเทนนะจะแปลงร่างแล้วมา
แบงรอ แบงรอ
โอ้ยแรกอยากกินปลาแต่ปลามันจะกินขม
แบงรอ
กระดูกเต็มบ้านเต็มเมืองมากเลยจะปลูกผักเมื่อปลูกปลาเนี่ย
แบงรอ
อืม เฮ้ยใครได้ยินเสียงแปลงร่างวะ
แบงรอ แบงรอเฮ้ยพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นดำๆเปล่า ผมว่าไม่ใช่สิ่งนั้นใช่ผมใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แบงรอ
คุณถวายอะไรหรือเปล่า อืมว่า คุณเป็นแบ็คแมนละมั้ง เออหรือว่า
ด้วยไปตัดผมมา
อะไร อ๋อ
ผมในรอบไหมไปตัดอีกรอบนึง
ก็ตัดได้ดีนะเดี๋ยวคุณไปตัดที่ไหนวะน่ะ
ที่นั่นนะ นี่เลยไปเลย
ไปไหน
ไปทำงาน
อ๋อ ก็ ก็ถือว่ามองได้อยู่ เออ
นี่ ไม่กินไหมกลับมามาดูดิ
ปาก
มันเดินนะ
โอ้คน
ทำไมจะกินไม่ไม่เหมือนเดิม
skin เหรออ๋อคุณคุณจะหมายถึง skin อื่นนั้นเหรอแต่พอดีผมไม่ได้เห็นน่ะอี
ใช่ไหมดีกว่า
ก็ถือว่าโชคดีนะ
เป็นไร
ผมไม่อยากเห็นนะว่า skin คุณต้องเป็นอะไรแปลกแปลกๆแน่
ไอ้มึง แป้งเหรอ
เนี่ยไม่เห็นเบคแมนเลย อย่าเนี่ยอย่าทำอะไรกับผมนะ เพราะคุณเป็นแบ็คแมนแล้วก็ทำอย่างนั้นนะไม่กลัวผมกลัวนะ <laughs> เบคแมน ซึ่ง เพื่อนแท้แพ้ชุดเบคแมนนะ อย่าก็ทำผมเลยผมกลัวแล้ว
ไม่ทำเดี๋ยวขอนอนก่อน
เออเนื้อไก่ไม่เอาอ่ะ
พอดีเดี๋ยวขอไปตัดผมก่อนนะ
เออ เออไปตัดผมเลยผมไปเอาหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกช่างมาที่บ้านเดี๋ยวเรียกช่างมาที่บ้าน
หนังหนังหนังเหล็กแล้ว อืม
โอเคไม่ว่าเลยนะ
ไม่ว่าเลยแล้วทำได้ข้ามเลยคุณผมไม่ว่าหรอก
เรียกช่างมา ไม่เรียกไม่ว่าเลยนะเอาช่างมา
เออช่างมาเลยเดี๋ยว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 ผมเรียกช่างมาตัดผมขนผมขนลั่นไปเลยแหละ
โอเคโอเค ดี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  ไม่วันนี้มาต่อผม
แล้วคุณหัวโล้นไปเลย
วันนี้มาต่อผมเว้ย
ต่อผมเลย
ต่อผม
เฮ้ย คุณคุณต่อผมได้ง่ายเลยเหรอ
อะไรวะ
แบบเอาเอาเอาตัวผมอะตัวผมกับในตัวผมเป็นคนมาต่อกันเลยอะ
ไม่ใช่ ไม่ วางผิด
<laughs> ตัวผมผมในกับตัวผมในตัวผมอีกคือตัวผมคือผมอะ
เหรอ
แบบผมอะหมายถึงผมเลย